สวัสดีค่ะทุกคน
ว่า
กู้ภัยตอนแรกก็พยายามปั๊มหัวใจนะฮะแต่สุดท้าย
<laughs> วันนี้นะคะก็จะมาแพ็กการ์ดกัน
ฮะ
ก็เสียชีวิตนะครับ
ไม่มีออเดอร์แต่อยากแพ็กจบ
พบว่าสมเกียรตินี่ถูกยิงไปสามนัดนะครับกระสุนเนี่ยเจาะเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดข้อมือซ้าย
แล้วก็จะไปหยิบอะไรกัน ทรีมอันไหนมีทรีมเยอะสุด
ไม่เห็นโทรมาเลยเงียบๆไปเลยนะหนู
ส่วนคนก่อเหตุชื่อกิติวัฒน์อายุ
อันนี้ก็ได้
เอ้
ยี่สิบเก้าปี
อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
ยมึงไม่โทรหาพี่กี่วันแล้วไอ้หนู
นะครับ หลังจากก่อเหตุแล้วกิติวัฒน์ก็ขับรถ
มีเสียงรบกวนเยอะนะ
เอ้
เก๋งสีขาวหลบหนีไปนะฮะก็ได้ติดต่อขอ
ย งานเยอะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
มอบตัวกับตำรวจนะครับตำรวจก็เลยขับรถ
อื
ไปคุมตัวมานะครับ
มไปรับเด็กมั้งเปล่าเดี๋ยวนี้
ก็พามาที่จุดเกิดเหตุก่อนนะฮะให้มาชี้จุดต่างๆตรวจ
นี่ไงแต่ว่าเราจะให้ข้างหน้านะคะ
อ่าเริ่มห่างแล้วเริ่มห่างแล้ว
ค้นในรถเก๋งของกิติวัฒน์มือยิงเนี่ยเจอปืนออโตเมติกขนาดเก้ามม
เริ่มไปห่างแล้วว่ะ
เอาไปเก็บนะคะ
อยู่ในเก๊ะลิ้นชักหน้ารถหนึ่ง
กลัวโดนหาบอก
ก็คือมีของเยอะเวอร์ตอนเนี้ย
กระบอกนะครับ ในแมกกาซีน
กลัวโดนบีบไง
มีกระสุนบรรจุอยู่สองนัดด้วยกัน
นี่
นี่ตรงนี้นะครับ
หาตังค์แล้ว
ทางกิติวัฒน์มือยิง
วาง
อ่าอยากจะมีอยากจะรีมีเมียมันก็ต้องอย่างนี้
สารภาพบอกว่าเพิ่งคบหากับ นางสาว
ซองใส
แหละ
ทิพากรหรือว่าแอร์
โอ้
ที่อายุสี่สิบปีเป็นแฟนสาวรุ่นพี่
วันที่หนึ่งมีเลือกตั้งมาป่ะน่ะ
นะครับเพิ่งคบหากันได้ไม่ถึงเดือนนะครับ
โอ้
เมื่อวานนี้จังหวะขับรถ
ย ตั้งกล้องตรงไหน
อะไรนะ
บ้าน
ดีล่ะ
ก็เห็นผู้ตาย
ฮะ
คือสมเกียรติเนี่ยที่เป็นสามีเก่าของแอร์แฟนเก่า
ซองใส โอปาไปหนึ่งนาทีกว่าละ
เฮ้ยไอ้ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ทำไมมันเบลอจัง
ตังค์ไม่รู้นะยังยังไม่ยังไม่เห็นจะว่าอะไรเลยนะ
แล้วจอดรถเทียบข้างเขาก่อนจะถือปืนเดินปรีตรงเข้ามาหา
ซองใส
ตังค์อ่ะ
ตอนนั้นแฟนของเขาคือแอร์ที่เป็นภรรยาเก่าของนายสมเกียรติพยายามเข้าห้ามแล้ว
เอาอันนี้เข้าไปก่อน
แต่นายสมเกียรติเนี่ยไม่ฟัง
เดี๋ยวเราจะทำ
หันปากกระบอกปืนเนี่ยมาหา
คลิปรีวิวตัววันนี้เลยแต่ว่าขอลงอันนี้ก่อน
ว่า
ด้วยความชุลมุนเขาก็กลัวว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยจะยิงใส่
เอาซองใสมาก่อน
ก็เลยเอื้อมมือไปหยิบปืนในก้ระเป๋าที่อยู่
โอ
ว่า
ยกล้องมันก็
บนเบาะหลังรถ
ขยันเนาะ
ออกมายิงสวนใส่ไป โดยกิติวัฒน์อ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวนะครับแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่ายิงไปกี่นัด
ว้า กล้องเกือบตกแล้วค่ะ
หลังก่อเหตุก็ตกใจนะฮะก็เลยขับรถหนีไปก่อน
นี่นะคะการ์ดพิวสุ
ถ้าเขามาเดินไฟให้
นะเพื่อตั้งสติ
ของ
ไม่มีอะไร
ก่อน
ซาสุ
มาก
ที่ตัวเองก็ติดต่อกับตำรวจเพื่อขอ
บัตนะ
ต่อไฟ
มอบตัว
ต่อไฟแบบหยาบๆให้กูเลย
สภ.เมืองสมุทรปราการก็เรียกภรรยา
แอร์
โอ
ผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ไฟ
้ทำไมมันเบลอจัง
นะฮะ ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของผู้ตายเนี่ยมาสอบปากคำด้วย
ในบ้าน ก่อน
เดี๋ยวจะแพ็กการ์ดจริงวันนี้เลย
นะฮะในฐานะพยานผู้เห็นเหตุการณ์
ไม่ใช่
ก็คือจะลง
ส่วนตัวนาย
หมาย
สามคลิปเลยนะ
กิติวัฒน์ก็ถูก
ถึงว่าเขาถ้า
คะวันเนี้ย
ข้อหาไว้สามข้อหาไว้ก่อนนะฮะ
ถ้าเขาทำไม่เสร็จใช่ไหมเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อันนี้นะคะแต่ถ้า
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดย
ก็ให้เขากลับไปทำงาน
แต่ถ้าเรา
เจตนา
ก่อนแล้วต่อไฟให้กูใช้ก่อน
ไม่ทันน่ะเราจะมาลงคลิปแจ้งอีกทีหนึ่งนะ
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธ ปืนแล้วก็ยิงปืนนะครับ
แล้วก็นี่
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะฮะ
ถ้าไม่ทันวันนี้เนี่ยเราจะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ
ทำคลิปแจ้งนะคะว่าไม่ทันวันนี้
ยี่สิบแปดมกราคม จะพาไปฝากขังนะฮะต่ออำนาจศาลฝากขัง
พอดี
ส่วนร่างของนายสมเกียรติส่งไปชันสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวจะประสานให้กับญาติรับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ
อ่า แล้วเขาคิดเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
วันนี้คุณป๊อกแป๊กภูบดินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงไปติดตามความคืบหน้า ของคดีนี้นะครับที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะครับ
โอเคหมดละ
อ๋อ
อ่าสติกเกอร์บ้านเราขอไม่แถมนะ
ก็ได้เจอกับแม่ของมือยิงนะฮะแม่ของนายกิติวัฒน์นะครับ
ไม่ได้ถามหรอก
เพราะว่าไม่ได้แพ็
เรื่องลูกชายที่
ก็ตาม
คจริง
โรงพักก็มาพร้อมกับทนายความ
ตรงนั้นแหละแล้วก็ จะได้
แม่
สติกเกอร์นะคะ
ไอ้นี่ไงถามราคาพวกกระเบื้องกระเบื้องเหลือด้วย
แม่ก็บอกว่ายังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากเพราะว่าอยู่คนละบ้านกับลูกชาย
อันนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาลูกชายนี่โสด
เพราะว่ามันก็ต้องตรง
เกียดเก็บนะคะ
ไม่เคยมีครอบครัว
นั้นอะพอสังเกตไง
ตอนนี้
ไม่เคยมีเมีย
มันต้องได้ราคาตรงนั้นก่อนพอสังเกตก่อนว่าประมาณ
ไม่ใช่คนใจร้อนด้วย
จบละ
เท่าไหร่
ส่วนความสัมพันธ์กับหญิง
เซตแพ็กการ์ด
กระเบื้อง
สาวรุ่น
เรา
ประมาณเท่าไหร่
พี่ที่ชื่อแอร์แม่ก็เพิ่งทราบ
คิดว่าคุ้มไหมทุกคนการ์ดจริง
บ้านประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ลูกโทรมาบอกแม่เมื่อยี่สิบสองมกราคมนะฮะ
การ์ดจริงแค่สิบห้าบาทการ์ดปลอมแค่สิบบาทเอง
ใช่ส่วนตัวผู้
มันถูก
มันไม่
ตาย
สุดๆเลยนะทุกคน
แพงหรอกแต่ว่าคนทำอะมันแพงไง
นายสมเกียรติโทรมาคุยกับลูกชาย
เดี๋ยวเราจะลงคลิปรีวิวตัวแล้วก็แพ็กการ์ดจริงนะคะ
ฝากให้ดูแล แอร์อดีตภรรยาของเขาด้วย
คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย